สวัสดีครับรู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้นะผมกับผมแอดมินนิกนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้า Altra Lone Peak 5 นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram หรือว่า YouTube นะครับผมเพื่อที่พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยจะได้ทราบข่าวสารข้อมูลหรือว่าคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ Altra Lone Peak เนี่ยเป็นรองเท้าเทรลรุ่นแรกของแบรนด์ Altra ซึ่งชื่อนี้เนี่ยมีที่มาจากชื่อของภูเขา Lone Peak ในรัฐ Utah ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง โดย Brian Beckstead ครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งแบรนด์ Altra ร่วมกับ Golden Harper โดยได้ผลิตรองเท้าต้นแบบใส่วิ่ง 100 ไมล์ในงานนี้ และเท้าของไบรอันเนี่ยก็ยังคงสภาพดีไม่มีแผลเลยว่า blister เลย จากวันนั้นผ่านมาแล้วกว่า 10 ปี ตั้งแต่ Lone Peak รุ่นแรกจนถึง Lone Peak 4.5 ก็ยังคงพัฒนาให้เป็นรองเท้าวิ่งที่เป็นมิตรกับเท้าเรามากที่สุด และตอนท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุป 5 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Lone Peak 5 ก่อนอื่นมาเริ่มที่สเปคผู้ชายนะครับ Stack Height ส้นเท้า 25 มิลลิเมตรหน้าเท้า 25 มิลลิเมตรเป็น zerodrop นะครับผม น้ำหนักเบอร์ 9 US อยู่ที่ 318 กรัม ผู้หญิง Stack Height ส้นเท้า 25 มิลลิเมตรหน้าเท้า 25 มิลลิเมตร zerodrop น้ำหนักเบอร์ 8 US อยู่ที่ 260 กรัมนะครับ Upper New Ripstop Mesh เป็นผ้า Mesh แบบใหม่ที่ทนทานต่อแรงฉีกขาด ถูกทำมาสำหรับรองเท้าเทรลโดยเฉพาะ มีการป้องกันเท้าและยังระบายอากาศได้ดี ปรับปรุงใหม่โดยการใช้ผ้า mesh ที่บางลงกว่าเดิม เพื่อความกระชับสวมใส่สบาย และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น พร้อมรูระบายน้ำแบบ laser cut ที่เนียนแนบไปกับผ้าของรองเท้า และ toe cap ที่ใช้การเย็บแทนการติดกาวเพียงเดียว เพื่อเสริมความแข็งแรงให้มากขึ้น และยังมี Foot Shape Toe Box ที่ออกแบบให้ด้านหน้าของเท้าเราเนี่ยมีพื้นที่มากเพียงพอให้นิ้วได้แผ่ออกตามธรรมชาติในทุกๆก้าววิ่ง เรียกว่าไม่บีบหน้าเท้าจนเกินไปนะครับ Midsole Altra Ego เป็นเทคโนโลยี midsole ที่มีชื่อเสียงของทาง Altra นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก midsole ทั่วไปตามท้องตลาดที่ใช้เป็นโฟม EVA ในการผลิตนะครับ Ego เนี่ยได้รับการทดสอบมาแล้วว่ามีความทนทานในสภาพที่สุดขั้ว มีความนุ่ม สวมใส่สบาย แต่เด้งส่งแรงได้ดี บวกกับลักษณะรองเท้าที่เป็น zerodrop เนี่ยคือความสูงระหว่างพื้นรองเท้าบริเวณส้นและหน้าเท้าเนี่ยเท่ากับศูนย์นั่นหมายความว่า พื้นรองเท้าตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงหน้าเท้าเนี่ยจะมีความสูงเสมอกัน ที่เป็นลักษณะตามธรรมชาติของเท้ามนุษย์ หรือที่ทาง Altra เรียกว่า Balance Cushioning และยังมี Stone Guard ที่ผลิตจากวัสดุ TPU มีความยืดหยุ่น โดยออกแบบเป็นร่องตามรูปทรงของกระดูกฝ่าเท้า เพื่อการรองรับการกระแทกได้ดีที่สุด ถูกฝังเป็นส่วนหนึ่งในพื้น midsole Outsole Max Track คือเทคโนโลยีส่วนหนึ่งของ Outsole ในรองเท้าเทรลที่จะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถเกาะพื้นได้หลายทิศทาง สร้างแรงเสียดทานได้ อีกทั้งยังทนทานต่อการใช้งานอีกด้วย โดยทำงานร่วมกับ Trail Claw ที่ออกแบบมา เป็นส่วนหนึ่งของพื้นรองเท้า ตรงตำแหน่งใต้กระดูกฝ่าเท้า ให้มีปุ่มที่มีลักษณะพิเศษ มีความลาดเอียงในองศาที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเกาะพื้นได้ดียิ่งขึ้น ในทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นสนามดินขรุขระหรือว่าจะเป็นโคลนนะครับ และต่อไปนี้ก็คือ 5 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Lone Peak 5 1. มีการ laser cut เพื่อการระบายน้ำและระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้น และมีการตัด overlay ออกทำให้หน้าเท้าเนี่ยมีความสบายมากขึ้น 2. Midsole เปลี่ยนจากโฟม A Bound เป็น Eagle ซึ่งมีคุณสมบัตินุ่มและเด้งกว่าหากเทียบกับโฟมเดิม 3. Stone Guard ถูกเปลี่ยนเป็นแผ่นที่มีการเจาะรูทั่วทั้งแผ่น ซึ่งทำให้น้ำหนักเบาลงมาก และยังช่วยในเรื่องการระบายน้ำในชั้นกลางของรองเท้าได้ดียิ่งขึ้น 4. มีการวางพื้น outsole ใหม่ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยเน้นส่งตัว ส่วนด้านหลังเนี่ยช่วยยึดเกาะหรือว่าเบรกเวลาลงเขา 5. Altra Lone Peak 5 เป็นรองเท้าเทรลที่ขายดีที่สุดตลอดกาล และนี่นะครับคือ 5 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Altra Lone Peak 5 นะครับผม สำหรับใครครับที่สนใจเจ้าตัวนี้ก็คือสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ